สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่พรอยู่ในงานบ้านและสวนแฟร์ MIDYEAR นะคะ ซึ่งงานนี้จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่ไบเทค บางนา งานบ้านและสวนแฟร์ปีนี้มีคอนเซ็ปต์ที่น่ารักมากเลยก็คือ Cozy Home ซึ่งคอนเซ็ปต์นี้เราสามารถที่จะดูได้ในไฮไลท์ทั้งหมด เจ็ด ไฮไลท์เลยค่ะ ง่ายๆเลยก็คือในมุมแรกคือโซนแรกคือ Home Idea นะคะ ซึ่งก็จะมาบอกว่าบ้านอบอุ่นแบบบ้านดีๆเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งจะมีไอเดียในการตกแต่งบ้านน่ารักมากมายเลย ผสมผสานไปกับมีมุมเวิร์กช็อปค่ะของ My Home นั่นเอง ก็ยิ่งทำให้มุมนี้เป็นมุมที่ใครๆก็อยากมาเพื่อเก็บไอเดียกลับบ้าน ต่อไปนะคะดู Live Studio ค่ะ เกี่ยวกับการแคมปิ้งแบบคนในเมืองค่ะ จะมีของงานดีไซน์ด้วย ซึ่งรูมได้จับมือกันกับผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าดังๆเนี่ย หลากหลายมากอยากให้ลองมาชม ในส่วนของสวนนะคะก็จะเป็น Greenhouse ค่ะ เป็นไอเดียที่บ้านและสวนได้เอาไอเดียดีๆ คัดเลือกมาแล้วเด็ดๆทั้งนั้นเลยมาให้ ทุกท่านได้เอาไอเดียกลับไปตกแต่งสวนที่บ้าน ที่พลาดไม่ได้เลยค่ะเวิร์กช็อปดีๆ น้องออนรออยู่ค่ะ
ภายในงานยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปดีๆค่ะ ย้ำเลยว่าฟรีถึง สาม กิจกรรมด้วยกันค่ะภายในงานเริ่มแรกเลยค่ะ ที่ Macrame Wall Hanging ค่ะ นี่เลยค่ะ อีก สอง กิจกรรมที่เหลือของเราได้แก่ Paper Plant ค่ะ การปลูกต้นไม้กระดาษ แล้วก็ Pattern on the Wood ค่ะ กิจกรรมทั้ง สาม จะรันอยู่ในบูธ My Home นะคะ ตั้งแต่เวลาเที่ยงบ่ายสาม หกโมงเย็นสามารถลงทะเบียนได้ที่บูธ My Home ค่ะ หรือติดตามอ่านรายละเอียดได้ที่ Facebook My Home เอฟ ซี แล้วเจอกันที่งานบ้านและสวนแฟร์ MIDYEAR นะคะ